บายดีพี่น้องสบายดีพี่ป้านาอาสมองบัสมองบัสบอน
เอาสิครบมา
พอๆกับสองเอิญพี่น้องคือเก่าพี่น้อง
เอาสิครบนี่ นั่น
อยู่กระทำน้อยน้องสละคือเก่ามามามา
ตัวยาไว้
อยากทุยาไหม
ผู้ยา
สบายดีป่ะลุงสวัสดี
อยากให้เล่นนำ
ห้าสิเล่นน้ำ
ยับขึ้นไปพูยับขึ้นเทิงพูยับขึ้น
ผู้ยา
เออ
เออ
เบิ่งได้
กระโตมันหลุดเย็นอีลูกอยู่นะ
ชี้ชี้
อืม
สูเอ้ย
ดี
อืม
พี่มองมา
แน่ปลาปลาอะไร
อย่าเป่ามัน
เอาเราเขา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 
โหนพี่น้องอยากไปนำ
นี่ต่าง
ใช้ใช้จอกดิจอกดิจอกดิจอกหลายดิ
มามามาเล่นมามามาข้อนะ
กินน้ำเนาะ
โอ้ยสิ
กินน้ำปะ
เอามามาข้อนะสิเล่นน้ำนี่
เอาไปเล่นน้ำเดี๋ยวกันไป
มามาข้อนะสิเล่นน้ำนี่เตะมามาสิเชื่องเตะงัวคือหนาบูดแล้ววันนี้พี่น้อง
ๆนี่เดือด
อะกินน้ำกินน้ำก่อนกินน้ำ
ตกเด้อ
กระโตมันเย็น
แบ่เด้แบ่จ้ะ
ตกตกนับข้างในพูไว้ไว้มันสิตกเอาไว้
กระโตนั่นตัวกระโตตะใจ
ไปเนี่ยข้างในไป ไม่ถอ
นี่
แล้วหั่นน่ะ
โอ้ย
มันชี้อันนี้
ยับข้างในไว้มันสิตกเอาไว้
สมัยอีไปอันนี้นี่เอ๊ะนี่เอ๊ะน่าอุชีเนี่ยนี่โอ้ข้าขอจะได้
เอ้ ยเอ้ยชมมามามาสะมาสิเล่นนี่
เอ๊ะ
พี่เด้อจู้บักลาอยู่พี่เด้อ
พี่มาเล่นพี่
ลงเลย
พี่มาเล่นพี่เต้
นี่นี่
เต้มาเล่นพี่ มามาสิเล่นอะเสื่องมาค้าเป็นผู้เสื่องกำ
เตียงกับเตียงใหญ่ก็ได้ แน่แน่ๆเตียงมาดำๆ
ดำเก็บมาพี่ดำ
กุม
อืมแล้วก็
ไปดึกไปที่ละหมูก็เก็บ
เมื่อลำเต็ม
มาตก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 
มือ
เมื่อแล้วเอานมมาเต่าเดียว
โอ้ยตกตกระวังตก
โอ้ยกุม
กลุ่มเอามาลงดำลงรถ
มันดังคุ้มกว่าคุ้มแนว
กุม
เอ้ยไม่ใช่อารมณ์ได้
คุ้ม
พอดีแล้วมันถาปักดำขี่แตก
ลงบ่บ่ครับสิลงบ่
ขอลอง
อึ๊บใช้เกลือบักหลาดอะ
ตัวมันใหญ่นะดำใหญ่
เกลือบักหลาดนะ
อ่าน
มือในดูตีน
ใช้เกลือ
ตก
คนคนขนองบ่
ตกกลุ่ม
เกือบเด้
มี
เกือบเด้
เนี่ยเอาสิ
สบายดีป่าลุง
เกือบเด้
อาเต้อาเต้น้อยถูหญ้าไว้
เกือบเด้ ไปดีปะลุงก่อนไปดีปะลุงก่อนทางทางนี้ทางนี้ทางนี้แนมแนมแนมพี่
เออสวัสดีปะลุง
งามงามๆยิ้มหวานหวานๆ
อืม
โอ้ยยิ้มหวานอะยิ้มใหม่ดู
ยิ้มยิ้มใส่กล้องยิ้มใส่กล้องผู้กล้องพี่
อืมโอ้ยสิบเก้าเพิ่น
ดีดนิ้วได้ไหม
อันนี้นี่เท่าเบิ่ง
โอ้ย
ลืม
ใช่เกิบกับบ่ถึก
อันนี้นี่เท่าเบิ่งดูบ้านนี่
ใช่เกิบบ่ถึก
เฮ้ยข้างแน่เกินเอาไว้
เกือบคือน้อยเด้อติ
เตะ
อันนี้นี่เท่าเบิ่งดูฮะ
โอ้เตะใช่เกิบบ่ถึกค้าง
เปลี่ยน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 เกินนะครับ
อย่าลืมแล้วนี่ดิวตะกี้ยังว่าดี
มันเห็ดมันเห็ดให้คนหูซื่อ
ดังได้ตัก ชอบกันดี
พอมันเป็นไฟแล้วมันก็ลืมเรียบร้อย
ภาษา หามึงงอกว่าโอ้ยมันบ่ได้มันเดือดตะกามนั่นแหละ
ยังแต่ยังน้อยนั่นดีนิ้วบ่
มันบ่อยากดอกมันบ่อึดแนวกิน
อืมคุณเห็นยังมัน มึงยายทุ่มเลย ยายโมโหสื่อมาหิมามามาไป
โอ้โหโอ้ยโอ้ย
โอ้ยแรง
โอ้ยโอ้ยทิ่มแล้วบ่
ก็เสิร์ฟบ่
เต็มตึ้งพี่น้องเอ้ยตูบน้อยมื้อนี้จนสิบ่มีบ่อนนั่งสิเฮ็ดหยังนะ
โอ้ยโอ้ยน้องผัดจะเอาหัวลงคอยเอ้า
สินอนเลย
สิกินแม่มๆ
อะอะ
ถึงเวลากินบ่วันนี้
ถึงเวลากิน เตะคือบ่หัวขึ้นพุ่นเตะ
นุ่มอิหยังมันคือสีนั่นน่ะ
บ่กินน้ำน้ำแข็งก็ได้
มากาอันขี่ก็จะไล่ขึ้นหัวบ่แล้วแนวน่ะ
บ่ได้พี่น้อง
บ่
มา
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทางด้านไหมลูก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 
เออ
โอ้ย
โอเค
แกหนาวเลยอย่าไปเถอะ ของขาห่วง เอากิน
เดี๋ยว
โอ้ย
ครับเออ
มันบ่ได้นอนเว้นบ่
อืมเดี๋ยวมันก็เบิดได้เลยมันก็อึด
ไป
เตี้ยน้อย
ยิ้มงามๆยิ้มงามด้วยฮะยิ้มงามยิ้มงามยิ้มงามเด้อ
กันใจยิ้มงาม
อ่า
ไปในแม่วันนี้
โอ้ยไปกับลูกคือเก่าโอ้ย
ผมจุบไปผมจุบไปผม
จูงไปจูงไปหมด
ไปกับลูกคือเก่าโอเค
เตะน้ำ
รออยู่
หน่อย
เอามือมืออะไร
ถ้าไปได้เอาใหม่ได้
เออ
พวกกูเลยมึงไฟ
เอาจะได้
พวกนาพวกนาพวกนาไป
พวกหนาเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ฟ้าหนังเบิ่งเฮิงๆพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
ลืมไม่ได้นั่งเฉยๆยังจะลืม
จะนาน
โมงนะใส่
กินกิน
มุ้ยโมง
จะ นะเอบแน่
นี่
เบิ่งดูในโทรศัพท์สิโมง
ดำ
สิบโมงสามสิบเก้าอยู่
ดำ นะฮะฮะฮะนอน
โมงเก็บไม้มัน
อืม
วัดกิโลมัน
แต่มันเป็นตะแพงหน่อยตุอีกตุปุก
หลับตาตาหลับตาตาเอออันเอาไว้อันเอาไว้
ค่ะ
อยากนอนบ่จักเด้
อันอัดเอออันแบบนี้อันแบบนี้เอออย่าลงขอตาเด้อเอออันปามือปามือเอออันแบบนี้
เมื่อไหร่ได้ใจ
เออ
ลงมานี่
ตาเด้อจะมีผลลัพธ์ตาเด้อเอออันไหนดี
เดี๋ยวเดียว
อันไหนดี
จะสิไปไหนจะสิไปมันไหนยังเอามันมาส่งแล้ว มีขาสำเก่าหั่นแหละ
ตาตายังมีพลตาเด้อ
อะ อะไรตาช่อยก็ได้อะนมน้ำมันก็ได้
ตาตาซอเด้อตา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 
รับตารับตา
ตา ตาไว้ตา
รับตารับตาอู้
ตา
พี่น้อง
เออใจไปซื้อนมใจไปซื้อนมให้เต้
เป็นเป็นพงป้าอะไรเป็นพงอุ้ย
ใจไปซื้อนม ซื้อนมนะนมนม
อะไรลายเด้อมาหันแซ่เด้อ
กำลังสีซากพี่น้องเอ้ย
อะไรลายเด้อ
ใจไปซื้อนม
อืมมันมันมันดำเป็นน้ำเนาะ
ซื้อนมมาให้เต้อันนั้น
อืม
เยี่ยงก่อนนะแก
กินถาอะจังไหนเต้จังไหนใจเอานมมาอะจังไหน
ยังบ่พอใจอยู่
จังไหนใจเอานมมามันซ้อมในบ้านนี่ครับบอกจะไปซื้อนมจังไหนใจเอานมมาไปนั่งถาปะ
คันว่าแม่นอารมณ์มันนี่ก็ผิดอีกวะ
พระ
ใจไปซื้อโป้ให้หล่ะลูกอันนั้นถานั่นกินจืดถาโป้
ไปปฏินะปฏิมันดำแล้วนะ แต่ป้าป้าเนี่ยมันมามันมามันมาแล้ว
เฮ้อพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง
มาป้าป้า
พูนถูใจเสียขนมมาแล้วพูน
ป้าจะเป็นห่อผมอ๋อตัว
โอ้ใจสื่อโป้มาแล้วเตรียมตบมือตบมือถ่าใจเอาโป้มา
ตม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 นะตมตม
ตบมือถ่าใจเอาโป้มา
ครับตมตมตมเออป้าเออ
อืมพี่น้อง
พาลงมานะนะพาลงมานะครับเตะ
หน้างอจุงเบยบ่น่ารักเลย
โอ้ยเน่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  ป้าหมดจะก็พอเลยโอ้ย
เตะยิ้มดู
น่ะ น่ะ
ยิ้มหวานดู
นั่นวายแน่ตาซับแน่
ยิ้มหวานดู
ตบมือตบมือตบมือถ่าใจใจเอานมมาถ่าใจเอานมมา
ตมตม ตมตม เออ อืม
เออ
ทำไม
อะยิ้มหวานขันอยาก
มามายังงามยังงามพาลงมาอุ้ย
ถ่าใจเอานมมาตบมือตบมือตบมือถ่าใจเอานมมา
น่ ตมตม ตมตมเอ อยังงามงามเออ
เออ
เออ
เออกินผู้เดียวนะอืม
อะยิ้มหวานดูยิ้มหวานใส่กล้อง
อันนี้วันถ่าอันนี้วันใช้กล้องถ่าใจเอานมมา
มามา เออจุฬาจุฬาเออ
อืม
จุฬาเออ
โอ้สายตาเสือกมาเบิ่งอีกไหม
อันนั้นถ่าอันนั้นถ่า
เอ๊ะจะ
จ้า
น่าว่าโพนโอ้แม่พงครับพน
อย่า
เออ ตอนร้านอาหารน่ะ
อีเวนมึงมึงอย่าพอเท่านั้น
เดี๋ยวกายซากอีกแล้ววะ
เออกำลังหยอดเสื้อเสื้อเศร้า
เปิดเห็นอยู่แวบแวบเมื่อเช้านี่น่ะไป
อืมและ
เขาร้านอาหารโลด
และต้องมาพัง
ที่บ่ได้ได้เข้าพัดคนละจานน่ะ
เนาะ
เขาร้านอาหารใช่
ว้าว
อันเด้นะในในหยาดเป็นที่ร้านอาหารนะ
เออเรียกมันในกระตาดีเมื่อวานมันบอกพ่อมัน
เออ
มาได้กันหนึ่ง
มันมากับพ่อมันน่ะ
พ่อพ่อ
จะมาลงมาท่วงอย่างแล้ว
ให้ยัง
มันมาทวงอันนี้แล้ว
อืม
มันให้พ่อมันเบิ่งแอก
ไทย
ไป
แอกเอี้ยงเลย
เอียง
เออ
บางบางเช้านี่ก็เลี้ยงลงมาน้ำ
อย่าเล่นดินจังไหนจังไหนใจอนุมาจังไหนใจอนุมา
เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
งอแงเลย
คำมานั่งในพี่
มันช่วยยังลูกหล่ะมึงเห็นยัง
คำตบมือชมเชยหาใจ
ตบมือฮะตบมือตบอ่า
ตบมือตบมือ
เอา
ตบมือถาใจตบมือถาใจ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาสิบิดมันเบิ่ง
ตบมือตบมือ
ยอม
ยง
เอาบ่
แบบเดียวไปเดียวจะเข้ามาแล้วเออ
เอาบ่
เออแบบเดียว
ยอม
นมเนี่ยอันนี้บ้านเขาอยากนะสิเอิญบอกให้เขาเอามานี่
มาไว้ ยิงนางงามเร็วยิงงามมาไว้อย่า
แม่ไม่ใส่หาภูเขา
กินนม
พี่น้องอาเต้เอ้ยอาเต้น้อยบ่น้อยแล้วค่ะ
เฮ้ย
ทุ่งอันทุ่งน้ำแข็งปิวเถอะกะ
บ่าเวียงมาบ่เมื่อวาน บ่เฮ้ยบ่าเวียงมาเมื่อไหร่บ่
กะก็เริ่มยาวเลยก็สิได้ดำเลย
มาเมื่อวานน่ะเอาเสียงเมื่อเมื่อไหร่
ให้ลุมนะสู
นี่
สร้างเผือก
อืม
นั่นจะไหนใจอนุมมาได้
ทุญาได้แล้วทุญาไว้
ฮะ แต่กินนม
แล้วมันบ่มาดอก
พังพังพังเสียงหลดใจจังไหนใจมาน่ะ
ทุญาไว้
แนมหาจังไหนใจมา
โหดลีรอเนาะ
อืมเดี๋ยวหาอืม
มันบ่มาดอกมันเมื่อเลยแหละมันกินดอก ไปไปกินน้ำไม่เถาอยู่ตู้เย็นมาปะ
หาย
เดี๋ยวหาได้
ไปไปกันไม่เถาไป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 กินกันไม่เถาอยู่ตู้เย็นปะลูกล่ะไป
อืม
ไม่แบบติ้งเลย
ได้เดี๋ยว
พี่น้องท้ามหาเอาไฟสื่อติงมาจ้ะเนี่ยนะพี่น้องน้องเจ้าหลานะสื่อติง
นี่
เฮ้ยไปแถวติงพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องเอ้ย
ฮัลโหลใจ
เด้นะยิ้ม
อันขนมน่ะ ขนมน่ะเจ้าอย่าเอาเด้อไดโนเสาร์เอาไดโนเสาร์แล้วก็กลับอันนั้นเด้
FC น่ะบ่ฮู้ว่า
มันเป็นเป็นศพดำด
ชื่อติงน่ะคือน้องสลาบ่
ศพดำดำๆน่ะ
น้ำแข็งสองโลแน่
เฮา เฮามีแต่ว่าน้องสลาน้องสลาเนาะ
ศพดำดำๆน่ะ
น้ำแข็งสองโล
กับน้ำแข็งมาให้แม่เฒ่าแน่
สองโล
สองโล
อืมจ่ายไปโลด
ขนมมันขายช็อกโกแลตเด้ขนมมันสามห่อห้าพันน่ะ
เป็นทอนนะเป็นเฮ้ยมันมาได้แล้ว
เออขนมเป็นทอนน่ะจะหู้อยู่
ธงดำๆนั่นบ่
เออ เห็นแม่มันบ่
อืมงานคิดอย่างเลย
เอาเอาเงินน้ำแมวน่ะ
เฮาก็สิได้เก็บภาพไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอินเด้อพี่น้องเด้อพี่พานยังกะกราบขอโทษขออภัย
ให้ได้มาโคมากินจู โอ้ยเอาแม่แต่งงานอีหลวง
สบายดีพี่
ดำไปเก็บ
พี่ป่านาบ่
น้อง
ของ
สมองบ่สมอน
จะนั่งขอแตก
พอแล้วพี่น้อง
คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องบ๊ายบาย